สวัสดีค่ะ พี่น้องสุขุสุขคนสบองสบอนเด้อเดี๋ยวจะสอนสิพาไปเบิ่งงัวมันน้องงัวมันสิออกแล้วจ้าเขาเบงแล้วนั่นเขาเบงคือเขาตอนเขาขอดเลยแม่พี่น้อง
เอาเปิดที่ดีค่ะ
โอ้ยยายก้อนเล็บเพิ่นจะได้คือจะมาถิ่มจังซี่
โอ้ยพูดแบบนี้
เอาออกเลยลูกหลาออกไปเลย นี่นี่เห็นบ่พี่น้องกำลังเบง หรืออีกตัวหนึ่งบ่ยายก้อน <laughs> เขาเบงแฮหรือเขาเบงลูก
เอาผ้าแฝดก็ดีพี่น้อง
ตอนนี้เราเอาน้องเขาน้องวัวนะคะ อ้าวทำไมเขานอนอย่างนั้นล่ะเธอ เขานอนอย่างนั้นบ่ นี่ตัวน้อยๆนะเขานอนอย่างนั้นบ่
อืม นอนครับบอกมันก็นอน
ลุ้นลุ้นลุ้น ตอนนี้บ่ได้รุ่น ลูกมันได้จ้ะรุ่นแม่ไอ้หยังก็แฮมันนะพี่น้องน้องงัวน่ะแม่
แม่งัว
<laughs> มาแม่นรุ่นไปรุ่นมาออกมาเป็นงัวอีกตัวหนึ่งเด้อล่ะ
เฮ้ยมันตัวดีจะได้สอง
<laughs>
เบิ้ลสองเป็นสองสองเลย
ลุ้นไปด้วยกันพี่น้องลุ้นไปด้วยกัน เออเขาเป็นคือกันเขาออกลูกเลยไหมพี่น้องจ๋า
มึงว่ากูสิเออมันบ่นี่เขาตอบไปบ่ได้บ่
ยายก้อนเพนหยาดงัวเพนหายใจบ่ออก เออเออเออเอา เอาเออเออ จะได้ยายก้อนถาหยัง ถาน้อง
ขาหนองงัวพี่น้องมันก็จะเสีย
นี่แหละขนาดแม่อันนั้น
แม่
คุณยายเตี้ยน่ะเพิ่นก็ใส่แต่กระแรงเข่ากล่องเอง
ใส่อะบ่แม่ตะหมอบปุ่นลุกขึ้นเรา เห็นข่อยไปไก่ลูกมัน มันลุกแล้วพี่น้อง
อีหยังอีกวะวะอีกแล้วพุ่น
เอ๊ะไปวัง โอ้โอ้โอ้
โอ้หัวซักโอ้ย เสียงรถด่วนนะคะว่าว้าวว้าวว้าวอยู่พุ่น
เอาเครื่องใส่พี่น้องให้มันนั่นนี่เอาง่าย
กล่องแกสอนจะก่อนขาวขาว
ๆ
นี่ละคอกพี่น้องเอ้ยอยู่ไกลๆเฮือนนี่ละนี่ น่ะก็เฮือนยายก้อนทั้งผีกับเฮือนยายสอน ขอกงัวก็อยู่กลางๆออกแป๊บเดียวพี่น้องเห็นบอกเขายื่นได้แล้ว ถ่าแต่น้องเขา
อืมเดี๋ยวไปกินนม นอนอีกเธอนึงก็ออกแล้วทีนี้
อืม
ขาสั่น
เอ้ยเก๊กเขาเป็นเด็กหน่อยสิเอง
ขาแข็ง
อืม
นอนลงลูกนอนลงเร็ว
จะมากินน้ำไม่ว่าน้ำเบิด
บอก โอ้ยเอาน้ำมาอีกก้อนหนึ่งน้ำเกลือพี่น้อง
ไปไป
น้ำใส่กับเกลือมาให้หน่อยก่อน
เออเออเออ รอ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 อีกครึ่งชั่วโมงเนาะพี่น้องเขาถึงสิออก ยายกรเอาน้ำเกลือมาแล้ว
มาลูกมา อุ้ย มา เร็ว พอลูกกินเพื่อกินหนังด้วย
ถ่ายเวลาง้อขอดเวลาง้ออย่างให้พี่น้องมาติดตามยายสอนยายกรเนี่ยสิพากันไปผุ่นหลายกกอกจำป้าดงจำป้าดาหลาย มาทั้งผีแน่นี่มาเบิ่งยายสอนแน่กับยายกรนี่ นี่เห็นบอน่ารักไหม ดูอันนี้น่ารักกว่า ดูอันนั้นมีแต่โอ้ยกระแสอีหยังดอก โซเชียลเขาว่า
ไปดูมา
กอดได้สิบห้านาทียางเป็นหรือไหมพี่น้อง
มาพี่ดูมาพี่
อืม
อ่าเขาสียางไปเลย
เบิ้งเพิ่นหูดีด <laughs> เพิ่นดีดยายก้อนเก้ย
เออมันดี มันดี ดีได้ก้อนเลย ขาพอดีทีมจกมาหนึ่ง
เฮ้ยแกแม่นหูความเร็วเนาะ จะได้คนเฮาที่ไปอยู่กับลุงพลจะบ่หูความสำงัวเนี่ยวะ เถียงกันสัวถีบทะดงอยู่ พูดร้านข่อยก็อยู่ในอูได้พี่น้องแววแบบว่าแววอยู่พุ่น
มีคนเบิ่งเลย
อืม ยายสอนก็มาทายงัวเสืออยู่พี่ นี่แหละความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะของคนเฒ่าเบาประชาชนเป็นอย่างได้พี่น้องยายสอนแขววอง
แขววองก็ทุกคนล่ะยายก้อนกับบอกบัวชัดแขววองคือกัน
อืม
แขววองเบิด เอ้ไปพี่ไปพี่ลูกไปนะพี่
มันกูอยากจะเข่าบานันได้ใส่ตะเพ่งมาตีอันนั้นไว้ทั้งไตนี่มันสิเข่าบานันไปนะมันสิออกบ่ได้
น้อย
ต้องเอาใหม่มาตีไว้บานันกับบันนี้นี่
อย่าให้ลูกเขาไปทางพี่ไปทางพูดพี่มันนี่นะ
เออมันสิเข่าไปนานมันสิออกบ่ได้นั่นตีลงไปอีกนั่นนึงเลยมั่งเนี่ยนึงนี่
ตีไว้ก่อนนะดิ
ตีไว้มันต้องรอดอยู่แล้ว เบิ่งงัวเบิ่งควายได้พี่น้อง <laughs> ม่วนคัก
เอาพี่เวลาถ่ายคลิปเลย
เออมีหน้าถ่ายคลิป <laughs> เฮ้ย
ยังยังหน่องเบิ่งงัวไปก่อนนี่ยังหน่องอีกเท่ารุ่นเดี๋ยวสิออกเดี๋ยวซ้อนท้ายมาอีก
มันก็แม่นตาบดีซองหาเวลา ยัง
เด้น้ำหัวนั่น
นะดูไปเพลินๆกะสิลงให้พี่น้องเบิงมวนๆแต่ว่าน้องง่วงว่าท่านออกได้อจ้าเด้อพี่น้องจ๋าสิเฮ็ดพุ่นละหาคลิปสิบคลิปคือเขาพุ่นละ
มือนึงสิบเข็ม
สิลงสิบคลิปคือพวกจำปาดงมึง สิมีคนเบิงบ่
เอา
เนาะ
เอาเยอะ
จำปาดงลงวันละห้าสิบคลิปประสาน
ดีหน่อย
เขาส่องไงเนาะ
โอ้สิบ่นอนแล้วนี่
นั่นแหละอย่ามันเขาเขาไปปนานมันสิออกบ่ได้
สิบ่นอนแล้วนี่ อืม นี่เรียกลูกมานี่เด้ออ่ะไป
อย่าออกมาเด้ห้วย
ออกไปดอก
ตางัวได้นี่พี่น้องจ๋า
มามากินนมกินนมกันกินนมแมวแล้วลูกไป
นั่น
อืมมันบ่กินอ้อยนี่เลย เอาหน่อยนะ
พี่ลูกขึ้นมาทั้งปีแล้วเนี่ย
นี่สิป้อนอ้อยเด้อพี่น้องนี่ ป้อนอ้อยก็สั่ง เออ
ร้านกองแงงๆอยู่พี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก็เนื้อจ้าหักสกูสก้นสมองสบอนโอ้เอาแปดนาทีดีกว่าเนาะยายกรเนาะ
เออเออเออเดี๋ยวก่อน เอาเดี๋ยวกินนมอยู่นั่นเดี๋ยวอัน
แปดนาทีดีกว่า
สิป้อนเขาก่อนนี่เขาก็ถ้าได้กินอ้อย
เขาออกมาจากอันนี้พี่น้องนี่ออกแป๊บเดียวหูกินนมเหรอพี่น้องมึงรับตาปีพีใส่ยายสอน กินเลยลูกกินเลย
ให้กินอ้อยก่อนพี่น้อง
รู้จักเต้านมอีกต่างหาก
พี่น้องให้กินอ้อยคือสร้างเลยแล้วก็เขาจะได้ออกไว้ได้นี่
<laughs> เก่งเกินว่าโอ้ยลูกข่อย
กินนมบ่
กินนมจวบจวบแล้ว
บ่ อืม แต่งัวผู้อื่นพี่น้องเอ้ยไล่ส้นเจ้าหัวซักหัวขวมได้นี่
งัวนี่มันคุ้น
งัวงัวงัวนี่มันอันนี้เลี้ยงมาแต่ไหนน้อยมันบ่ได้อันนี้มัน
เห็นทั้งงัวเห็นทั้งยายก้อนนี่ลูก ต่อไปกับยายก้อนแหละสิได้เลี้ยงพี่น้องยายสอนยางบ่ได้เจ็บขา มีแต่เพิ่นล่ะสิตอนเอาบัดนี้
เออยายก้อนมาเท่าดอก
บ่ยายก้อนเป็นสาวอยู่
หกสิบคือกันเหรอ ก้อนหกสิบเหรอ
หืม มั่วได้กินเงินเดือนละบ่
หกสิบมืออื่นมือฮื้อได้กินเงินเดือนแล้วก็สิคือกันกับยายสอนยายสอนเศร้าแต่ว่าท่านได้กินเงินเดือนเฮ็ดไดเอา ยายสอนบ่เลี้ยงแต่ว่าท่านได้กินเงินเดือนเฮ็ดไดบัดนี้ ยายสอนมันกินได้บ่เนี่ย
กินได้เขายำเขามีแขวยำอยู่
อ่อยอ่อน บ่ได้พา
เดี๋ยวย่าไปลูกร้านอยู่ในอูได้นี่ อย่าย่าไปเด้อ ร้านทั้งปุ่นก็ฮ่าฮ่าอยู่ ว่าแต่แห่เพิ่นสิออกอุตส่าห์ว่ามาทำคลิปดูไอ้ ดูน้องวัวจะได้บ่ออกสับ
เอาอีกชั่วโมงนึง
ดีใจเจนว่าพี่น้อง
ท่านออกร้านก็ห้องเออเอออยู่
ร้านก็เออละเด้อสำหรับคลิปนี้ก็จบแบบมันนี้คนเด้อพี่น้องจ้าหักสกูสุคนสมองสบอนเด้อจ้า
บาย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 
รักนะคิดถึงทุกคนนะคะจวบจวบจับจับจ้า
ป่อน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 อ้อยคือสั่งก่อนป่อนอ้อยงัวคือสั่ง
เนี่ย ปูนไอไอแหละลูกว่าไอไอเหล่าซ้ำกันกับอาหยาเลย
เอาไอ้ไอ้ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมานอนลงเออเดี๋ยวสอนไหม
อืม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 โอเคสักกะเล็กเนาะพี่น้องเนาะ
กินนมตัวตัว